หนึ่ง บ่แม่นนิดหนึ่งนะ ปรับเปลี่ยนวิถีอย่างแรง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งเราคงได้กลับไปสู่วิถีเดิมๆของเรานะคะ จากจุดที่เราจากมานะคะ เดี๋ยวเราก็คงกลับไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจหน่อยเร็ว ขอบคุณนะ สาวหล่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ขอบคุณและก็ขอกำลังใจให้ช่องสาวหล่าด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมนะคะ โอ้ ไหนล่ะ ป๊าด พี่น้องมารับชมตั้ง 17 ล้านคนพู้นหนู ขอบคุณค่ะก่อนเร็วๆ อุ๊ย นี่ไง
มองไม่ค่อยเห็น
17 ขอบคุณค่ะก่อนเร็วๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่มาส่งกำลังแรงใจให้ช่องสาวหล่านะคะ เดี๋ยวมื้อหนึ่งก็สิกลับไปนะคะ ไปถ่ายคอนเทนต์คือเก่าแหละค่ะ เดี๋ยวส่งลูกส่งเต้าให้เขาเป็น สามารถที่จะดูแลเจ้าของได้ก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ให้โอกาสลูกๆก่อนนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่ยังบ่ลืมกัน แล้วก็มาส่งกำลังแรงใจให้ช่องสาวหล่า ป๊าด 25 คนรับชมแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนเร็วๆ 25 แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วที่ไหนนี่
พี่สาวหล่าขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ป๊าด หนู 25 คนรับชม สามคนกดไลค์ อุ๊ย ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มาเที่ยวมาพักผ่อนนะคะ ตอนนี้ก็เอาบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นชายหาดแม่รำพึงค่ะ หาดแม่รำพึงนะคะ ก็สามารถที่จะมาปิกนิกได้นะคะ มาปิกนิกนี่ค่ะ เอาเสื่อมานั่ง เอาอาหารมาประกอบนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชิงช้า ว่า ป๊าด 29 คนรับชม 29 ล้าน สุดยอดค่ะ อู้ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ดีใจหลาย ที่พี่น้องยังเข้ามาส่งกำลังแรงใจให้กัน ยังคิดฮอดกัน คิดฮอดทุกคนคือเก่าเด้อ เดี๋ยวสิกลับไปเฮ็ดคอนเทนต์คือเก่าแหละ จั่งใดเฮาก็เลือดอีสานเฮาก็ยังอยู่ในสายเลือดเฮา บ่ว่าจะอยู่ไสเฮาก็คิดฮอดถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของเฮา เดี๋ยวจักมื้อเฮาก็ต้องกลับมา กลับไปคือเก่า อยู่ไสก็บ่สุขใจคืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง ชีวิตต้องสู้นะคะ ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็งัวก็บ่ค่อยเป็นราคาสักเท่าไหร่นะคะ ก็ขายออกไปนะคะ ก็ขายออกไปแหน่ เพราะว่ามันถือไว้มันก็เมื่อยผู้เฒ่าเนาะค่ะ ก็เลยปล่อยออกไปนะคะ เดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวจะกลับไป ไปปั้นคือเก่าค่ะ ตอนนี้ให้โอกาสเด็กๆ ให้โอกาสลูกๆก่อนนะคะ ตอนนี้สาวหล่าก็กำลังเรียน พี่สาวหล่าก็อยู่ ม.1 นะคะ อีกจัก ปี2ปีเนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันคือเก่าพี่น้อง อย่าลืมอย่าฟ้าวลืมกันเด้อข้างหลังนี่จะเป็นกาแฟนะคะอร่อยค่ะมาชิมกาแฟริมเลนะคะบรรยากาศเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่พักนะคะ New World Condotel นะคะข้างหลังนี่ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่มาส่งกำลังแรงใจให้ช่องสาวหล่านะคะเดี๋ยวสิกลับเมือไปเฮ็ดคอนเทนต์ให้คือเก่าเด้อพี่น้อง คอนเทนต์งัวงามเรา ไปเดินสายประกวด <chuckles> บ่แม่นประกวดนางงามเดะประกวดงัวงามนะคะ ค่ะ เป็นอิหยังที่แบบว่าใจรักอยู่แต่ว่าบางเทื่อความฝันกับความเป็นจริงมันก็แตกต่างกันนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องอยู่กับโลกของความเป็นจริงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะกลับไป ฝัน จะกลับไปทำตามฝันของเรานะคะทุกคนสู้นะคะแล้วก็ล่าฝันไปด้วยกันนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่มาส่งกำลังแรงใจเดี๋ยวพ้อกันเพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ โอเคขอดื่มด่ำกับธรรมชาติก่อนขอบคุณค่ะสาวหล่าสาวหล่าขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะ <chuckles> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ กดออกจั่งใดล่ะหนูบาดนี้
แม่ไลฟ์ไหน
กด แม่กดไลก์ กดปิดเลยเหรอมันจะไม่ปิดไลฟ์เราเหรอ เออไม่ชอบไม่ค่อยได้ไลฟ์นานแล้วเนี่ย